สวัสดีครับเพื่อนๆผมก้าวครับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อคิดอีกอย่างหนึ่งของหนังสือเรื่อง The Millionaire Next Door หรือว่าเศรษฐีข้างบ้านนะครับผมชอบหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปหามาอ่านนะครับใครมีเวลาก็ไปหามาอ่านนะครับหนังสือเล่มนี้เขาเขียนข้อคิดเกี่ยวกับการเงินหลายๆข้อเนี่ยได้ดีมากๆนะครับพูดถึงทัศนคตินะครับที่เราเคยมองบุคคลร่ำรวยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมองต่างออกไปนะครับจากที่เราเคยเข้าใจว่าบุคคลร่ำรวยเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องกินหรูอยู่แพงนะครับหนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณนะเพราะว่าคนที่ ร่ำรวยหรือว่ามีสถานะการเงินที่มั่งคั่งจริงๆนะครับเขามีความมัธยัสถ์นะครับคำว่ามัธยัสถ์ก็คือประหยัดอดออมนะครับใช้จ่ายรู้ค่านะเพราะเขารู้ว่าเงินที่เขาหามาได้เนี่ยด้วยความยากเย็นยากลำบากนะครับใช้แรงใช้เวลาในการทำเงินมาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินฉะนั้นแล้วเขาจะพยายามที่จะรักษาเงินที่เขาหามาด้วยความยากลำบากเนี่ย ไว้กับตัวเองให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับแทนที่จะซื้อของที่ฟุ่มเฟือยนะครับเขากลับมองว่าเงินที่เหลือตรงนี้นะครับจะนำไปทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้เกิดผลตอบแทนสูงสุดนะครับจนทำให้เขาสามารถร่ำรวยขึ้นมาได้จากการมัธยัสถ์อดออมประหยัดอดออมเป็นพื้นฐานนี่แหละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งข้อนะครับเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของบุคคลร่ำรวยนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญในหนังสือเล่มนี้นะครับเข้าใจผิดไปนะครับก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับเขาเนี่ยได้ไปสำรวจผู้มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาที่มีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยมากกว่า สิบล้านดอลลาร์นะครับสิบล้านนะแล้วก็สิบล้านไม่ใช่สิบล้านบาทไทยนะครับสิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเกิดตีเป็นตัวเลขคูณแบบกลมๆที่สามสิบก็เกือบพันล้านนะครับเกือบพันล้านบาทเขาก็จะสัมภาษณ์บุคคลเหล่านี้นะครับเพื่อที่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ ก็ ด้วยการที่จะทำให้บุคคลที่เข้าสัมภาษณ์เนี่ยนะครับเขามีความประทับใจนะครับการที่จะต้อนรับคนรวยนะครับในการที่จะมาให้สัมภาษณ์กับเขาเนี่ย กับทางทีมงานเนี่ยเขาก็เตรียมสถานที่แล้วก็เตรียมอาหารไว้อย่างดีเลยนะครับโดยที่มีการ เช่าเพนท์เฮาส์นะครับราคาแพงนะสุดหรูเลยนะครับในย่านที่มีราคาที่ดินที่สูงนะครับเพื่อที่จะได้มีสถานที่สัมภาษณ์ที่สวยงามโออานะครับแล้วก็สมฐานะของพวกเขานะครับรวมไปถึงการจัดอาหารเนี่ยเขาถึงกับจ้างนักออกแบบอาหารมาเลยนะครับจ้างนักออกแบบอาหารเนี่ยเพื่อจัดเตรียมอาหารกลางวันเลี้ยงนะครับผู้ผู้เข้าสัมภาษณ์นะครับก็มีไวน์นะครับไวน์ไวน์หรูนะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับรวมไปถึง คาเวียร์นะครับถึงสามชนิดเพื่อเตรียมไว้สำหรับเลี้ยงผู้ที่มีความมั่งคั่งมากกว่าสิบล้านดอลลาร์นะครับที่จะมาให้สัมภาษณ์กับทางทีมงานนะครับ แต่ว่าทางทีมงานเนี่ยก็ได้แปลกใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อมีผู้ผู้เข้าสัมภาษณ์เนี่ยคนแรกนะครับ ทางทีมงานเนี่ยก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยนะว่าจะได้พบกับผู้ที่มีความมั่งคั่ง ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยมากกว่าสิบล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ มีรัศมีในการในความของความรวยนะครับ ออร่าเนี่ยจะต้องจับอย่างแน่นอนเลยนะครับ แต่ทีมงานก็ได้แปลกใจนะเพราะว่าคนที่เข้าสัมภาษณ์คนแรกนะครับมีอายุ หกสิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็เดินมาเนี่ยแบบ อยู่ในชุดเสื้อโอเวอร์โค้ทนะครับเก่าๆเรียกจะได้ที่แทบจะเรียกได้ว่า หมองเลยนะครับ แทบจะเรียกว่าหมองเลยนะครับ ดูก็รู้ว่าเสื้อโอเวอร์โค้ทตัวนั้นนะครับ ก็คือ ใส่มาอย่างยาวนานอย่างคุ้มค่าจริงๆนะครับ ทีมงานเนี่ยก็ทั้งแปลกใจแล้วก็ตกตะลึงนะครับ ว่านี่หรือคือผู้ที่มีความมั่งคั่งเกิน สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เป็นคนชายแก่ๆนะครับที่สวมชุดเก่าๆนะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็ทำให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ร่ำรวยเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ได้แต่งตัวที่หรูหราจนเกินไปนะครับ เขาจะใช้ของอย่างคุ้มค่าเสมอนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ชื่อว่านายบัตนะครับ เขามีทรัพย์สินเนี่ยเกิน สิบ ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นเจ้าพ่อ อสังหาริมทรัพย์นะครับ รวมถึงประกอบธุรกิจส่วนตัวอย่างอื่นอีก สองสาม อย่างนะครับ ก็ทีมงานได้แปลกใจมากๆแล้วนะครับ นอกจากเนี่ยแปลกใจในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ แล้วเนี่ยก็ยังได้แปลกใจในเรื่องของ อาการรับประทานอาหารอีกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่สัมภาษณ์ไปได้สักพักเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ผู้เข้าสัมภาษณ์เนี่ยได้มีความประทับใจนะครับ ก็คือคุณบัตนี่แหละนะครับ ที่แต่งตัวเก่าๆด้วยโอเวอร์โค้ทเก่าๆโทรมๆนี่แหละที่เดินเข้ามาให้สัมภาษณ์อายุ หกสิบเก้า ปีนะครับ เขาก็อยากจะทำให้คุณบัตเนี่ยประทับใจนะครับ เขาก็เลยว่าขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสิร์ฟไวน์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ พร้อมกับไข่ปลาคาเวียร์ให้กับ คุณบัตนะครับ แต่ว่าทีมงานก็ได้ประหลาดใจอีกครั้งนะครับ เพราะว่าคุณบัตเนี่ยเขาก็เมื่อได้ยินดังนั้นนะครับ เขาไม่ได้รู้สึกประทับใจนะ เขาทำหน้างุนงงด้วยซ้ำนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกว่าฮึ จริงๆแล้วผมเนี่ยดื่มแค่วิสกี้ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็เบียร์อีก สองสาม ชนิดที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็กำลังจะสื่อว่าจริงๆแล้วนะครับ คนที่มีทรัพย์สินมูลค่าสูงนะครับ เกินกว่า สิบ ล้านดอลลาร์ในบางครั้งเนี่ยพวกเขาเหล่านี้นะครับ ก็ไม่ได้กินไข่ปลาคาเวียร์ไม่ได้กินไวน์ที่มีราคาแพงเสมอไปนะครับ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็คือกิน ของธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ กินเหล้าทั่วไปเหมือนเรานะครับ แล้วก็ดื่มเบียร์ยี่ห้อธรรมดาทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดนี่แหละครับ ก็คือพูดง่ายๆคือไลฟ์สไตล์การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของพวกเขาเนี่ยไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอย่างที่ทีมงานที่ จะสัมภาษณ์บุคคลร่ำรวยเข้าใจนะครับ จริงๆแล้วเขาเหล่านี้ก็คือว่าใช้ชีวิตอย่างธรรมดานะครับ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เขาทำตัวตามสบายๆนะครับ ก็ทางทีมงานเนี่ยได้เข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องจัดหาของหรูๆนะครับมาต้อนรับบุคคลเหล่านี้เลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับกว่าครึ่งนะเกินครึ่งเลยนะครับของผู้เข้าสัมภาษณ์เนี่ย เลือกกินเพียงเฉพาะแครกเกอร์เท่านั้นนะครับในโต๊ะอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับที่มี อาหารมูลค่าแพงนะครับของหรูของแพงเนี่ยอยู่เต็มโต๊ะเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเศรษฐีเกินกว่าครึ่งนั้นก็เลือกกินของธรรมดาธรรมดาอย่างแครกเกอร์นะครับกินของธรรมดาทั่วไปนะครับไม่ได้เลือกของจากราคาที่แพงนะครับแต่เขาเลือกของจากการที่เขาเนี่ยมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่แล้วนะครับก็คือกินของที่ประทังชีวิตทั่วไปนะครับใช้จ่ายในการบริโภคทั่วไปในชีวิตประจำวันของพวกเขานะครับเขาก็จะเลือกใช้จ่ายหรือว่าเลือกกินของเหล่านั้นแทนนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้เข้าให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับก็ยัง เลือก ของขวัญตอบแทนนะครับในการ ให้สัมภาษณ์เนี่ยบางคนเนี่ยเลือกเพียงแค่ตุ๊กตาหมีเท่านั้นเองนะครับเลือกของง่ายๆนะครับเช่นตุ๊กตาหมีนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดตุ๊กตาหมีนี้เขาได้นำไปมอบให้แก่ลูกหลานของเขาเนี่ยลูกหลานของเขาน่าจะชอบมากๆเลยนะครับนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับบุคคลเหล่านี้เสมอไปนะครับถึงแม้เขาจะมีความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยสูงเกินสิบล้านดอลลาร์นะครับแต่การใช้จ่ายการใช้ชีวิตปกติทั่วไปการมีทัศนคติในการดำเนินชีวิตของพวกเขาเนี่ยก็ มีการใช้จ่ายในรูปแบบที่เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนั่นเองไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไรนะครับไม่ได้กินอาหารที่มีราคาสูงอะไรนะครับก็กินอาหารทั่วไปเหมือนที่คนทั่วไปเขากินกันฉะนั้นการใช้จ่ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไปโดยธรรมชาตินะครับเขาจะเลือกใช้จ่ายของทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของบริโภคต่างๆนะครับของกินของใช้เนี่ยก็คือมีความประหยัดเป็นธรรมชาติของที่มีราคาถูกแล้วก็คุ้มค่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับไม่ได้เลือกของจากการแสดงสถานภาพทางสังคมไม่ได้เลือกของจากการที่ แสดงถึงความสามารถในการใช้จ่ายอย่างเช่นของที่ฟุ่มเฟือยเกินสถานภาพทางเศรษฐกิจของพวกเขานะครับ ก็ทางทีมงานยังได้บอกอีกนะครับว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่คนเราเนี่ยตัดสินบุคคลผู้มีความมั่งคั่งเหล่านี้จากอาหารที่เขาเลือกกินนะครับจากของที่เขาใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านาฬิกาหรือว่ารถหรูที่เขาใช้จ่ายนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเมื่อเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเมื่อได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับผู้มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยเขาได้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยบุคคลที่มีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกานะครับเขาไม่ได้ใช้ของแพง เสมอไปนะครับเขาไม่ได้มีการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินตัวนะครับจริงๆแล้วเขากินอยู่อย่างมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะครับเรียกได้ว่าบุคคลเหล่านี้นะครับทำให้นักวิจัยนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับเขาถึงกับทึ่งในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าบุคคลเหล่านี้นะครับเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการ ใช้จ่ายไปกับของฟุ่มเฟือยนะครับแต่เขามีความฉลาดหลักแหลมนะครับมีการจัดการที่ดีเยี่ยมในเรื่องของทั้งพลังงานเวลาแล้วก็การเงินนะครับไปสู่เส้นทางที่เขาเชื่อว่าจะทำให้เขามีอิสรภาพทางการเงินนะครับพูดง่ายๆคือเขามีความฉลาดดีเยี่ยมนะครับในเรื่องของการเลือกที่จะบริโภคของที่คุ้มค่าแล้วก็จำเป็นสำหรับตัวเขานั่นเองนะครับ กลับกันก็คือว่าผู้ที่ดูเหมือนจะมีความมั่งคั่งในสหรัฐอเมริกานะครับผู้ที่ใช้ของที่มีความ หรูหราราคาแพงนะครับคนที่ขับรถที่มีราคาสูงนะครับเขาพบว่าบุคคลเหล่านี้นะครับยังต้องพึ่งพาการเงินจากพ่อแม่อยู่นั่นเองนะครับหรือว่าความร่ำรวยที่เขาแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นนั้นความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดจากความมั่งคั่งของเขาเองนะครับแต่เป็นการเกิดจากการที่เขาจะต้องหยิบยืมคนอื่นเกิดจากการที่เขาจะต้องพึ่งพาการเงินจากคนอื่นนะครับหนังสือเล่มนี้ก็พยายามแสดงให้เห็นว่า มุมมองที่เรามองต่อคนร่ำรวยที่เราเข้าใจกันที่ผ่านมาจริงๆแล้วมันผิดไปนะครับพูดง่ายๆคือการที่จะทำให้คุณเป็นคนร่ำรวยได้คือการที่คุณทำตัวให้เป็นคนธรรมดามากที่สุดนั่นเองนะครับใช้จ่ายให้เหมาะสมกับตัวคุณเองมากที่สุดนะครับมีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับนะครับใช้จ่ายน้อยกว่าที่หามาได้เสมอนั่นเองนะครับหนังสือเล่มนี้เขาก็พยายามจะย้ำเตือนในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับรวมถึงการมัธยัสถ์อดออมเป็นพื้นฐานนะครับดังนั้นแล้วนะครับคนที่ดูเหมือนจะร่ำรวยนะครับผู้ที่มี การใช้จ่ายที่มากเกินตัวนะครับ จริงๆแล้วคนเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่มีความมั่งคั่งเลยก็ได้ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากมีความมั่งคั่งก็อย่าลืมนะครับว่าเป็นการเพื่อนๆจะต้องปรับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆเองนะครับ ให้เป็นคนใช้ชีวิตธรรมดานะครับ ถ้าคุณอยากร่ำรวยเนี่ยคุณก็จะต้องปรับชีวิตของตัวเองให้มัธยัสถ์มากที่สุดนะครับ เป็นมนุษย์ทั่วไปธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงนั่งรถสาธารณะทำนองนี้นะครับทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยยิ่งแสดงความร่ำรวยมากเท่าไหร่ยิ่งอวดรวยมากเท่าไหร่เพื่อนๆก็จะยิ่งจนมากเท่านั้นนะครับกลับกันนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยแสดงตัวให้เป็นคนธรรมดามากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะยิ่งมีความร่ำรวยมากเท่านั้นนะครับเรารู้ดีอยู่แก่ใจนะครับว่าเรามีทรัพย์สินเนี่ยสุทธิที่เราเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะเล็งหาโอกาสในการลงทุนเนี่ยมากเท่าไหร่มีเงินเก็บอยู่มากเท่าไหร่นะครับเรารู้ตัวเองดีกับตัวนะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อของแพงๆเพื่ออวดคนอื่นให้ได้รู้นะครับกลับกันก็คือคนที่หาซื้อของที่แพงๆนะครับเพื่ออวดให้คนอื่นได้รู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยมากกว่าคนอื่นนะครับเพื่อที่จะให้มองคนอื่นเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยมองว่าเรารวยเนี่ยคนเหล่านี้นะครับกลับมีทรัพย์สินสุทธิที่น้อยกว่าบุคคลที่ใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไปนะครับหวังว่าหนังสือเล่มนี้ก็ให้ข้อคิดแล้วนะครับว่าการที่จะเป็นคนร่ำรวยได้นะครับต้องมีความประหยัดมัธยัสถ์เป็นพื้นฐาน แล้วก็ใช้จ่ายให้คุ้มค่ากับรายได้ที่หามาได้นะครับให้เหมาะสมกับ การเงินของเพื่อนๆเองนะครับแล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยแทนที่จะไปซื้อ เครื่องอุปโภคบริโภคที่ใช้จ่ายเกินตัวเหล่านี้นะครับนำพลังงานตรงนั้นนำเวลาแล้วก็เงินตรงนั้นเนี่ยมาจัดสรรไปในทางที่จะทำให้เพื่อนๆมีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างยั่งยืนจะดีกว่าไหมนะครับก็อย่าลืมนำข้อคิดตรงนี้ไปใช้ดูนะครับอย่าลืมนะครับว่ายิ่งเพื่อนๆทำตัวรวยเท่าไหร่เพื่อนๆยิ่งจนมากเท่านั้นนะครับกลับกันถ้าเพื่อนๆยิ่งทำตัวธรรมดามากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางการเงินมีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็มีสาระการเงินดีๆจากหนังสือมาฝากนะครับใครที่สนใจก็ไปหาอ่านหนังสือเต็มๆได้นะครับหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะให้แง่คิดที่ดีมากๆเลยนะครับนอกจากที่นำมานำเสนอกันในวันนี้แล้วก็มีแง่คิดอื่นๆอีกมากมายเลยหนังสือเล่มนี้นะครับอย่าลืมลองไปหามาอ่านดูได้นะครับอย่าลืมติดตามวิดีโอ ต่อๆไปนะครับว่าจะมีข้อคิดการเงินดีๆอะไรมาฝากอีกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ